โถเฮ้ยเอา เป็นไรครับ
จักรบาลดูลุงดิเอ๊ะดูปู่ดิ
ไอ้ปู่เอ้ยแม่งเดี๋ยวนะคือถ้ามันโหวตไม่เล่นเราน่าจะได้กลับบ้านนะแม่งมันโหวตเล่นต่อเราต้องเอาซะหน่อยไหมมันหน่อยดิ
ไปสักหน่อยไป
แม่งเอ้ยเราไม่กลับบ้านเอ้ย
โอ้ยดูความสงบด้วยครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูความสงบด้วยครับ
สงบแล้วแต่ปู่ไม่สงบ
ปู่ไม่สงบอ่ะเฮ้ยเฮ้ยช่วยผมด้วยครับผู้
เฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปวดเรียนแต่
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนอุ้ยอุ้ยทุกคนผู้คุมมันยิงมาแล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อน
เดินมาข้างหน้า
ใครวะเฮ้ยทุกคนใครอะ
อ่าอย่างแรกเลยทุกคนอย่าไปต่อยตะแก่นี่หรอกเพราะว่าทุกคนได้เอ่อประชาอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรแหละเขาเรียกว่ามาแบบโหวตกันเรียบร้อยแล้วโหวตแบบสมบูรณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่นั่นแหละเหมือนกันก็นะหลังจากนั้นก็จะมีเอ่อ
เออผู้คุมมีคำถาม
ว่าประเด็น
ไฟเสียหรือเปล่าเห็นมันติดติดดับดับหลายรอบแล้ว
ใช่แล้วก็เอ่อเสียของข้าก็เสียด้วยในกล่องเสียกล่องเสียงเสียก็นะจะมี คนคนเล่นเข้ามาใหม่แล้วก็คนออกไปหนึ่งคนนะก็อีกคนคนนี้ออกเขาติดโควิดประมาณนั้นแหละจากผู้คุมแล้วผู้คุมอีกคนนึงก็ออกไปเหมือนกันเขาก็ต้องไปพักฟื้นมาใหม่แล้วก็นี่ครับคนใหม่เข้ามาเชิญไหมครับผม
เฮ้ยใครอ่ะเขาไม่แนะนำตัวหน่อยเหรอวะ
นอนไหนอ่ะ
อ๋อแล้วแต่จะนอนเลย
คนแรกดูน่ากลัว
เออใช่ป่ะมันต้องห้าวๆ
แร่
ตรงนี้มียังตรงนี้มียัง
แร่
ให้เวลาพักห้านาที
ยังครับ
แร่
มันตรงนู้นเป็นที่นอนคนตาย
อ่าก็หมดเวลาพักก็นะห้านาทีก็เจอมาข้างหน้ามาหยิบอาหารได้ตามเลยวันนี้ก็จะเป็นอาหารขนมปังกับนมนะ
แร่
คนละหนึ่งชิ้นเอาไป
อาหารมัน
น้อยไปเปล่า
เออกินกินไปเถอะ
เฮ้ยขอขอขอชิ้นได้เปล่าหิว
อยากโดนปืนเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปู่นี่
ปู่แ
โอ้
ไอ้เชี่ยปู่ไอ้เชี่ยเอาหมา
มึงจะเอาสัตว์นะมึงจะเอา
ไอ้ปู่โง่เหี้ยปู่เดินมาดิสัตว์
มาดิมาดิ
โอ้โหอะไรกันวะน่ะ
มาดิ
เฮ้ยผู้คุมผู้คุมมีคนทำอะไร
อยู่ในความสงบอยู่ในความสงบ
ผู้คุม
ตายไปปุ๊บก็จะได้เงินเพิ่มไง
ไม่บอกแล้วเราไปลุมพร้อมกันไป
เออไป
ไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้คุมมันมีคนจะฆ่ากันผู้คุม
ฆ่าเลยแล้วแต่
ฮะฆ่าเลย ฮะ
ให้เวลากิน
กิน
อ้าวยังไม่ได้หาเลยกู
แปลกอ่ะ
อ๋อไป
ใช่เป็นไงบ้างอ่ะ
มันจืดๆอ่ะ
เฮ้ยไอหัวแดงไอหัวแดง
อะไร
น้องไม่สั่งเขามาเนาะ
หัวแดงหัวแดง
ครับว่าไงครับโอ้โหไอ้ลุงเอ้
ไอ้ปู่ปู่เฮ้ยมันทำได้ไหนก็ต่อยเปล่า
ย
ปู่ปู่
โอ้ย
ปู่แก่แล้วอะไรเงี้ย
แก่แล้วมันไม่คือแก่แล้วยังจะดักดานเล่นต่ออีกแม่งเอ้ยดูดิมาตรงมาเต้น
ทำไม มันอยู่คนสุดท้ายทำไมล่ะ
เรียกว่าดักดานพี่เรียกว่าโง่ดีกว่า
เออเออวะ
แล้วทำไมมันก็โหวตเล่นต่อไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
เออ
จำ
อ้าว
ได้
มันเรื่องเรื่องของกูไอ้เหี้ย
ก็เรื่องของกูเหมือนกันทำไมอ่ะเรื่องของ
อะไรวะเนี่ยอ๋อแต่ละคนโอ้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 มันงงแง
เร็วเร็วรีบกินข้าว
แต่ว่าตอนนี้คือคนที่ยังไม่มีแก๊งก็คือ
เรามาร่วม
เขาอยู่คนเดียว
ก่อนที่เราจะไม่ได้เต้นกัน
เราลองไปหาเขาไหมเฮ้ยเขาทำอะไรอยู่อ่ะเขายืนนิ่งมากสวัสดีครับ
มาว่าไงมีอะไรหรือเปล่า
ทำไมถึงมาอยู่คนเดียวครับเนี่ย
อ๋อ อยู่จนชินไปแล้วอ่ะ เลยเข้าหาใครไม่เป็นอ่ะ
อะไรนะครับ อยู่จะอะไรนะ
อยู่จนชินไปแล้วอ่ะ เข้าหาใครไม่เป็น
อ๋อ ก็ลองหาคนที่เข้าหาคนดูไหมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูนะ
อะไรกันนั่นอ่ะ
ไอ้แก
ผมว่าคืนนี้อาจจะอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยบุฟ
เขาเขาเอาของมาจากไหนอ่ะเขาเอาของมาจากไหนอ่ะเฮ้ย
ไปตีที่อื่น เฮ้ยผู้คุมมีคนเอาของมาผู้คุม
ไปแอบเอาของมาจากไหน
ผู้คุมผู้คุมจัดการ
ไหนไหนใครใคร
ไม่มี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 
คนนี้คนนี้คนนี้
เอาอะไร มาถือไว้
ไม่มีไม่มี
คนนี้
เฮ้ยสิ
นี่นี่นี่เขาถืออยู่นี่เขาถืออยู่นี่
ไหน
นี่เห็นไหมน่ะ
มามามา
ไม่มีไม่มีก็คุมไม่มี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 
นี่ไอ้หัวเขียวไอ้หัวเขียวไอ้หัวเขียว
เอามาเฮ้ย
ไปไอ้มันไฟมันไฟ
โอเคโอเค
ไปทั่ว
เฮ้ยผมว่าคืนนี้อาจจะแบบมีการชุลมุนกันก็ได้ดูดิผู้คุมมันแบบปล่อยปล่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงมันก็โหวตเล่นต่อเลย
ไม่แน่ไม่แน่
เออเราต้องหา
เฮ้ย
แก๊งไว้
พวกมึงนี่ก็โหวตเล่นต่อแม่มึงก็ต่อยกูทำเหี้ยอะไร
หาไว้ก็ดีเหมือนกันนะ
เขาสนิทกันตอนไหนอ่ะคนที่เข้ามาใหม่กับโต้
มึงก็เล่นต่อไปไอ้เหี้ย
ไม่โดนอะไรกู
มึงไปโหวตไอ้คนที่เก็บ
โอเคงั้นเรามาอยู่แก๊งเดียวกัน
โหวตว่าไม่เล่นกูโหวตว่า
อ่าได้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 
กูโหวตเป็นกัน
หมดเวลากินหมดเวลากินอยู่ครับหมดด้วยครับ
โอ้
มาดิเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยมึงก็ดี
อยู่เดิมอยู่ทุกคนอยู่ที่เดิม
ก็เกมต่อผัดไปนะ ตามมา
โอ้ยไปกวนตีนเขาเดี๋ยวก็ตายหรอก
ขอโทษครับขอโทษครับ
แม่งไอ้นี่โอ้ย
ตามมาตามมาเข้ามา
เฮ้ย จะตีกันหาพระแสงอะไรวะไอ้พวกนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่พระแสงตีหาเหรอ
เฮ้ยทำไมปู่หยาบคายจัง
โปรยครับทุกคนด้วยครับ และเติมเชิญตามมาครับผม
มาครับตามมาเลยตามมาเลยตามตามตามไปตาม
จะ เกมอะไรอ่ะเฮ้ย
ขึ้นไปครับขึ้นไป
เขาไป
เสียงผู้คุมคุ้นมากๆเลย
ขึ้นไปครับขึ้นไปครับ
ผู้คุมเสียงคุณคุ้นเหรอเสียงใครอ่ะผู้คุม
คุ้น
อ๋อ
เสียง
ไปเร็วครับไปเร็ว
โอ้ยขอโทษครับ
เอ้ยนภัสเสียงผู้คุมคุ้นคุ้นไหม
เหมือนคนที่ตายไปแล้วอ่ะ
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อยครับ
จะเป็นเกมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยสไลเดอร์
สนามเด็กเล่น
ด่านนี้มันกว้างจัง
แข่งสไลเดอร์เหรอว่าใครสไลเดอร์ได้เร็วสุด
ใช่เหรอโอ้โหเกินไปเปล่าเฮ้ยชิงช้านะมีชิงช้าด้วยนะ
เรียนหน้ากระดานครับเรียนหน้ากระดานครับผมเรียนตรงเรียนหน้ากระดานด้วยครับ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาดีครับหัวฟ้าหัวฟ้าครับ
ขอให้เลี้ยงหน้ากระดานขอให้เลี้ยงหน้ากระดาน
ปูปูไหวปะน่ะมาเร็ว
หน้ากระดานครับเชิญหน้ากระดานก่อนครับ
อ่ะครับครับครับ
ครับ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 
ปูมาหูยปู่แม่งเล่นต่อยังจะไหวไหมเนี่ยโหเลือกเล่นต่อเดินเดินขนาดนี้โอ้
เดือนได้ไม่มั่นเลยปู
เออเอาเอาเอา
ยังไงต่อค่ะ มันคือเกมอะไร
ก็อย่างแรกนะครับผมให้เลือกทีมที่คุณชอบเลยครับผมตามปะสี่อันนี้ครับผม
ให้ไปยืนข้างหน้าก่อนใช่ไหมครับ
อันที่สามคืออะไรครับอันที่สามคืออะไร
อย่าเพิ่งเปิดประตู
เลือกก่อนครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับผม
โอเคผมเอาอันนี้แล้วกัน
อยากได้ข่าววกกดอ่ะใช่ไหม
เป็นเลยสิครับลองเลยครับผม
ไม่เอาอ่ะ
อ่าหลังจากนั้นก็
อ่าฮะ
ปูครับเร็วๆครับปูก็นะครับผม
โอ้ย
ปู่เลือกอันยากสุดเลยปู่
โอ้ยมัน
ก็จะเฉลยเกมนี้นะผมเฉลย
เฮ้ยวงชาร์จไปอยู่กับผู้หญิงสามคนเลยเหรอ
เอาดูผู้หญิงเหรอโอ้ยเอาดูดูดูผู้หญิงก็ได้
โอ้โห
ดูผู้หญิง
ครับเปิดเลยครับผมครับผม
เฮ้ยทุกคนทุกคน
ติดหมี
ผมจะเฉลยแล้วครับ
ผู้หญิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็นะครับเกมนี้ก็คือเกมน้ำตาลแกะครับผมแกะ
แกะน้ำตาล
ครับน้ำตาลครับแกะน้ำตาลครับ
โอ้
ก็ไปช่วยเลยครับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยงั้นเราก็ได้ง่ายสุดเลยดิใช่ปะเนี่ย
เอา
แต่คำว่ากดไม่มีนะครับคำว่ากดไม่มีครับบทเรื่องอื่นด้วยครับคำว่ากด
ใช่ปะ
เอา
สามเหลี่ยมง่าย
ไอเด็กเหี้ย
สามเหลี่ยมง่ายสู้สามเหลี่ยมง่าย
สามเหลี่ยมง่ายสุดเหรอ
คนบอกมาคนบอกมา
เฮ้ยมัน
เดี๋ยวครับผม
อ้าวแล้ว
เพิ่งเริ่มแต่ครับเพิ่งเริ่ม
เลือกแล้วห้ามเปลี่ยนครับเลือกแล้วห้ามเปลี่ยนครับผม
ไอ้ปูมึงเลือกเขาวงกตไอ้ปู
ไม่ครับไม่ครับของไม่มีครับของไม่มีของไม่มี
อ๋อครับ
เออแล้วมีเวลาให้กี่นาทีครับเนี่ย
เอ่อถามคนนี้เลยครับผม
ไม่รู้กูทำแล้วจะได้ไม่เสียเวลา
ห้านาทีครับมีเวลาให้แก่ห้านาทีครับ
ห้านาที
เริ่มตอนนี้นะครับเริ่มแล้วครับเริ่มเลยครับ
โอเคโอเค
เฮ้ยมาทันเดนทันเดนนิดทันเดนนิดเดี๋ยวได้ทันเดนนิด
เฮ้ยวันนุวัฒน์ทำด้วยกันมา
มามามา
เฮ้ยมันก็ง่ายนี่หว่า
เออ
เฮ้ยเงียบๆต้องใช้สมาธินะเว้ยถ้าเก็บผิดนี่คือตาย
เฮ้ยเงียบหน่อยครับเงียบหน่อยครับผมมีสมาธิครับผมโหทุกคน
เสร็จแล้วครับ
ฮะเฮ้ย
เสร็จแล้วเหมือนกันครับ
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยนายมันต้องมันต้องแกะ
แล้วฮะเสร็จแล้วฮะ
มาเลย
โอเคครับผ่านผ่านครับผ่าน
บ้าใครเขาแกะตรงกลางมันนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสร็จกันไวจังวะ
ต้องต้องแกะตรงกลางไหมครับ
เดี๋ยวตรงกลางครับเดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวตรงกลางเอาตรงกลาง
ตรงกลางไม่
เอออันนี้คือพอดีครับเนี่ย
แกะตรงกลางมันจะเป็นสี่เหลี่ยม
เสร็จแล้วครับ
ได้ไหมได้ไหม
ต้องแกะตรงกลางด้วยปะ
แกะด้วยครับแกะด้วยครับ
เนี่ย
ครับพอดีครับ
ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายจะแกล้งเราทำไมเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ปุ้มครับเสร็จแล้วครับ
เราเสร็จไวเกินไป
เออมึงอย่าบังกู
เฮ้ยเย่
ปูมึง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 
อ่าใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยไอ้ปู
นะครับเสร็จแล้วครับปูปูปู
อะไรอ่ะ
ในหลักฐานไม่เห็นมีเลย
ปูทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ปูมันแกะทะลุ
แล้วใครมันวางไอ้กูอีกอ่ะกูคุมยิงแม่งตายเลย
และเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ
อ่าคนนี้ตายผม
ฮะ
อ่ะ
ไอ้คนนั้นจริงเพื่อนผมไม่ได้แล้วจริงเพื่อนผมไม่
เออเฮ้ยทุกคนถอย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 ทุกคนทุกคนเดี๋ยวโดนลูกหลง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้แกะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้แกะ
เอามาเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า
นี่ครับเป็นของคุณครับผม
เออ
เออไม่วง
เอ้ยไม่ไม่
ไม่นะ
ไม่
แล้วนี่ของใครครับเนี่ย
อะไรของใคร
ปู่ปู่ทำอะไร
แกะทรายเล่นลูก
ตายโหงแล้วหนึ่ง
เออ
กูแค่แกะทรายเล่น
โอ้โห ตายเลยอ่ะ
ก็มีคนตายหนึ่งคนครับเกมนี้
โอ้โหทำไมพวกนายเก่งกันจังวะเหมือนรู้เลยว่าเกมอะไรอ่ะทำไมเก่งกันจังวะเนี่ย
อยู่แล้วตึง
เฮ้ย
ระดับนี้ผู้หญิงทำง่ายแล้ว
ใช่เหรอ
โอ้ยเมื่อกี้ลุงเลียเอาก็จบแล้ว
เรียอะไรลุงโอ้โหลุงแม่งประสบการณ์เยอะนะเอ๊ะ
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
เฮ้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้วิญญาณ
หรือว่า
เอ้ยเราตาฝาดเลยเหรอ
ทุกคนครับทุกคนครับไปไปเรา
ไปครับผมไปแล้ว
ไปพักก่อน
ก็วันนี้นะจะให้นอนปกติเหมือนเช่นเคย
นอนปกติเหมือนเช่นเคยปกติมันไม่เคยพูดนะเว้ยวันนี้มัน
นอนพักผ่อนแล้วครับนอนพักผ่อนธรรมดาเลยครับปิดไฟให้นะครับ
ครับ
เปิดแอร์ด้วยนะครับ
ไม่มี
ไม่มีเฮ้ย
ได้เวลา
ไฟมืดแล้วอ่ะเฮ้ยเราไปรวมเราไปรวมฝั่งนู้นเราไปรวมฝั่งนู้นทุกคนเธอมา รวมฝั่งนี้
เอาไม่ได้นอนเหรอเอา
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันเริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคนหลบก่อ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 น เฮ้ยอะไรวะน่ะเอ้ยเอาเอาเฮ้ยมันฆ่าเพื่อนตัวเองอะมันฆ่าเพื่อนตัวเอง
แล้วมีดมาจากไหน
มันน่าจะฆ่าเพื่อนตัวเองอะเราคงไม่เป็นไรหรอกมั้งหรือเปล่า
ไม่แต่เราก็เพื่อนมันเหมือนกันไง
เออเราต้องช่วยเหรอ
ดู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 
เอ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ยมันฆ่ากันเองเอ้ยทุกคน เอ้ยเอ้าเฮ้ย เอ้ยทุกคน
ผู้คุมเขาปล่อยอย่างนี้เลยเหรอเขาร้องละ
เออผู้คุม
อือ
เฮ้ยเอ้ย
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
มันฆ่า
ใครอยาก
เองเลยเฮีย
เอ้ย เออ
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่มีดกู
เอ้าเฮ้ยมันโยนมีดทิ้งอ่ะ ทำไมทำไมพวกแกปล่อยคนฆ่ากันงี้เนี่ย
มันก็เป็นหนึ่งในมินิเกมของเราไงล่ะ
หนึ่งในมินิเกมแล้วคนตายอ๋อพวกแกเป็นคนอยู่ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยแต่ว่านะจะไม่ได้เงินเพิ่มขึ้นมานะแกสนไหมล่ะดูนั่นสิเงินเพิ่มแล้วน่ะ
เอามาทำให้กระจกมันแตกเลยขอเลย
โอ้โหลุงเอ้ยไม่ใช่ลุงไอ้ปู่เอ้ยปู่ไปตายไปผมจะได้เงินไปพูดเงี้ย
ไม่เงินไปตาย
ก็มินิเกมนี้ได้จบลงไปขอให้ฝันดีทุกคนนะครับผม
เอ้ยมันมีมีดอ่ะมันมันมีอาวุธอ่ะไม่ยึดเหรอ
ได้ครับเดี๋ยวผมยึดให้ครับผมเพิ่งเห็นขอคืนด้วยครับ
ยึดของทุกคนเลยเผื่อมีคนอื่นมีอีก
มันจะมีคนอื่นมีไหมเนี่ย
มีดไม่เหมือนเดิมด้วย
มันน่าจะมีหลายอันแหละคิดว่า
ยังไงยังถืออยู่ในมืออยู่เลย
ใช่เหรอ
เมื่อกี้ไม่เห็นถืออยู่เลย
ใช่หรือเปล่าเธอเขาไม่เห็นแล้วนะ
เฮ้ยเขาเห็นสีดำๆมีดอันที่ไว้แทง
อะไรกูไม่มีกูแก่ขนาดนี้กูจะไปฆ่าใคร
ขอค้นหน่อย
เออค้นเลย
โอเคไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องน้ำ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เดี๋ยว
ค้นก่อน
เอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงผู้คุมเฮ้ย
อยากใช้อีกคนไหม
เหม็น
เอามา
เหม็นโอ้โห
เอามา ก็ค้นหมดทุกคนเลยนะก็ไม่มีใครมีมีดสักคนก็เก็บเก็บมีดทุกคนเลยนะสำหรับคนที่มีก็นี่เกมนี้จบลงลงไปเรียบร้อยแล้วก็นอนยันราตรีสวัสดิ์ได้เลยครับ
หลับให้สบาย
เฮ้ยเฮียทำไมมาพูดงี้วะไม่น่าไว้ใจ
พูดแบบโอ้โหบอกนะว่าเอ้ยจับตาดูนั่นเอ้ยนั่นมันเดินมาแล้วไอ้นั่นมันเดินมาแล้ว